ค่ะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเลยจ้า พบกับสายไหมไฮโซนะคะ กินได้อร่อยด้วยจริงๆทุกอย่างที่ทำนะคะ วันนี้สายไหมจะพาเพื่อนๆทำนะคะ ขนมเป็นของว่างทานคู่กับน้ำชากาแฟได้นะจ๊ะ จะหรือจะทำขายก็ได้นะจ๊ะ ขนมใบเตยจ้า ไส้หมูหยอง ไข่เค็ม แล้วก็ไส้น้ำตาลโอทึง ใส่แปะก๊วยด้วยนะคะ มาดูส่วนประกอบกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีแป้งค่ะ แป้งข้าวเหนียวครึ่งกิโลนะจ๊ะ มันฝรั่งต้มแล้วก็บดแล้วครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่จะเป็นน้ำเอขนมใบเตยนะคะ อันนี้ใบเตยเราปั่นไว้ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วจะเราเราก็จะสมผสมกับน้ำเชื่อมนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ความหวานนี้เราปรับปรุงตามใจเราชอบได้นะคะ แล้วก็มีน้ำมันนะคะ น้ำมันสามช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีน้ำมันมะพร้าวก็ใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมันพืช หรือน้ำมันถั่วเหลืองก็ได้นะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็งาค่ะ งาดำค่ะ คั่วแล้วนะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ ถั่วลิสงป่นและคั่วแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็มีใบตองนะคะ เราเช็ดทำความสะอาดแล้วก็จะตัดเป็นวงกลมไว้รองขนมนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลโอทึงนะคะ ไส้น้ำตาลโอทึงก็จะมีน้ำตาลโอทึงค่ะ ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ถั่วลิสงคั่วไว้ก็ครึ่งถ้วยนะจ๊ะ แล้วก็งาดำคั่วของเราที่เตรียมไว้ครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็แปะก๊วยจ้า แล้วก็มีไส้หมูหยองนะคะ หมูหยองไข่เค็มนะคะ มีหมูหยอง หมูหยองประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่ทานหมูหยองก็ใช้เป็นไก่หยองก็ได้นะคะ แล้วก็ไข่แดง ไข่แดงเค็มดองแล้วหนึ่งถ้วยนะจ๊ะ สูตรนี้ปรับปรุงตามที่เราต้องการได้นะคะ วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้แล้วนะคะ ผสมแป้งกันได้แล้วนะคะ แป้งข้าวเหนียวใส่ไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำ น้ำใบเตยกับน้ำเชื่อมที่เราผสมกันเลยนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ไปนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ค่อยๆเติมทีละน้อยๆนะคะ นวดแป้งเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันสามช้อนโต๊ะที่เราเตรียมไว้นะคะ เทใส่แล้วก็นวดต่อเลยนะคะ ลงมือปั้นกันได้นะคะ เราเตรียมแป้งไว้ก้อนละก้อนละห้าสิบกรัมนะคะ ทำก็ทำแป้งไว้ก้อนละห้าสิบห้าสิบกรัมค่ะ ปั้นกลมๆไว้ก่อนนะคะ ก็ใช้แป้งนะคะ แป้งโรยไว้ที่ถาดนะคะ ขนมเราจะได้ไม่ติดกันนะคะ ผสมไส้น้ำตาลโอทึงกันแล้วนะคะ ถั่วนะคะ ถั่วใส่ให้หมดเลยนะคะ ก็น้ำตาลโอทึงนะคะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ ใส่ถั่วใส่น้ำตาลโอทึงแล้วก็ใส่งานะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำตาลโอทึงมาเลยนะคะ แปะก๊วยไปด้วยค่ะ แล้วก็แป้งหุ้มเลยนะคะ นี่เราจะปั้นให้เป็นก้อนสวยๆแล้วเราก็ใช้แป้งนะคะ แป้งมันหรือแป้งข้าวเหนียวหรือแป้งนวลเอามาทำเป็นแป้งนวลนะคะ กันไว้ให้ไม่ให้ติดนะคะ แล้วก็ขนมที่เราปั้นใส่ไส้แล้วนะคะ กดลงไปเลยค่ะ นี่เราก็จะได้รูปที่ทรงสวยนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นไส้น้ำตาลโอทึงนะคะ เราเราจะแต้มเขาด้วยสีเหลืองนะคะ นี่คือไส้น้ำตาลโอทึงไส้หวานนะคะ ไส้หมูหยองไข่เค็มแปะก๊วยนะคะ ใส่หมูหยองไหมคะ ก็ใส่ไข่เค็มไปเลยค่ะ ก็ใส่แปะก๊วยไปเลยค่ะ ก็ถ้วยนี้ค่ะ เรามากดทำเป็นพิมพ์นะคะ ลงไปเลยนะคะ เราต้องทาแป้งนวลก่อนนะคะ ไส้ไข่เค็มนะคะ เราก็แต้มเข้าด้วยสีแดงนะคะ เราจะได้รู้อันนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ใช้สีผสมอาหารที่เป็นสีแดงก็เพื่อนๆจะใช้ไข่แดงมาแต้มก็ได้นะคะ เราปั้นเสร็จพร้อมนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งนี่เราได้ไปวอร์มไฟมาให้ร้อนแล้วนะคะ ขนมเราวางบนใบตองนะคะ แล้วก็ใส่ซึ้งนึ่งนะคะ แล้วเวลาทานเราก็ยกขึ้นมาทั้งใบตองแล้วเราขนมเราจะไม่ติดซึ้งนะคะ แล้วจะหอมทำให้หอมใบตองด้วยนะคะ นึ่งกันได้แล้วนะคะ ขนมเราก็สุกใช้ได้แล้วนะคะ เรานึ่ง เรานึ่งได้ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เนื้อเขาจะเริ่มใสแล้วก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งได้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรายกลงได้แล้วนะคะ ขนมเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดไส้ให้ดูนะคะ อันนี้ ไส้น้ำตาลโอทึ้งนะคะ ไส้แน่นๆเลยค่ะ ไส้ ไข่เค็มหมูหยองนะคะ หมูหยองค่ะ แล้วก็แปะก๊วยค่ะ อ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ขนมใบเตย ไส้หมูหยอง ไข่เค็มแปะก๊วยนะคะ กับไส้น้ำตาลโอทึ้งงาดำแปะก๊วยนะคะ ทานคู่กับน้ำชานะคะ เป็นอาหาร เป็นของว่าง รับแขกได้นะคะ หรือเพื่อนๆจะทำขายก็ได้นะคะ ถ้าหน้าตาน่าทานแล้วนะจ๊ะ จะลืมนะจ๊ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วจะลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสายไหมไฮโซนะคะ ขอบคุณมากค่ะ